วันนี้เรามีเรื่องมาบอกทุกคนใช่ไหมใช่ไหม คน ไม่รู้มันใช่ไหมอ่ะ มันไม่ชัดอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันดูให้หน่อย
เฮ้ยพูดจริงวะเนี่ย
อ่ะนาวาชี้น้องหน่อยลูกน้องอยู่ไหน
นาวามีน้องแล้วนะคะ
เล็กมากเลยนะเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ว่าอยู่เกาหลีนะคะ แต่ว่าประจำเดือนไม่มา แล้วคือจริงๆว่ากับพี่หนึ่งก็คือตั้งใจมีน้องให้นาวานะคะ เหมือนกัน โอ้ยตายแล้ว แต่ว่าน้องไม่มาสักทีนะ เมนไม่มาตอนนี้ตื่นเต้นมาก แต่ไม่มาแค่สามวันนะ <laughs> พ่อแม่ก็วิ่งไปซื้อ อันนี้แล้วของเกาหลี มาลุ้นกันค่ะ ทุกคน ไม่รู้มันใช่ไหมอ่ะ มันไม่ชัดอ่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ให้พี่หนึ่งไปดูก่อนว่ามันใช่ไหมอ่ะ ดูดิมันยังไง มันยังไง มันยังไงอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้เหมือนกันดูให้หน่อย
เฮ้ยพูดจริงวะเนี่ย
หนูไม่รู้อ่ะ มันไม่ชัดอ่ะ มันไม่ชัดอ่ะ มันไม่ชัดแต่หนูไม่แน่ใจพี่หนึ่งว่ามันชัดไหม ใช่เหรอ
พี่ว่าหนูท้อง
จริงเหรอ จริงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ไปเช็คใหม่ไปแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจดิเกาหลีนี่อย่าโกหกกันนะ
เกาหลีกู
ยี่ห้อเกาหลีเนี่ยอย่าโกหกกันนะ
อันนี้ก็ไม่ชัดแต่มันขึ้นแบบบางมากๆอะ
พี่ว่าหนูท้องแล้วล่ะ
จริงเหรอ
ใจเต้นอยู่นะเนี่ย พี่ว่าหนูท้องว่ะ หนูว่าท้องวันที่สองแล้ว
จริงเหรอ
จริง
แล้วสรุปท้องไหม
ท้อง โอ้ย กลับไปก็ ฝากครรภ์สิครับ
เดี๋ยวเราจะไปถามตายายแล้วนะว่านะว่าท้องไหมทำไม
ดีใจ
ถามความรู้สึกตอนนี้หน่อย
ผมจะมีลูกคนที่สองแล้ว น้องนวากำลังจะมีน้อง
ไหนไปถามนะว่ามัน
แบบนี้มันคือมันคือท้องไหม
นี่แม่บอกแล้วนะว่า ขนลุกแม่แล้วนอนนึกนะเนี่ย แล้วหนูนะมันทำให้แม่ตกใจก็หนูซื้อผ้าอนามัยอันใหญ่มาปากแล้วหนักมินมายังก็จะถามนะมายังแต่ก็คงมาแล้วมั้งและตอนที่แม่นอนเช้านี้นะ ก็ที่แม่ฝันเห็นเด็ก
เช้านี้เหรอ
ใช่ ว่าเป็นโควิด สองขีด
เอาไปตรวจมา เฮ้ย <laughs> เฮ้ยจริงอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวมาแล
โอ้ย้แม่อยู่ต่อนะ
วมาแล้ว
สรุปแล้วท้องไหมคะ
ชัดเจนมากๆ
นาวา อาจจะเป็นพี่แล้วนะ ไอ้อ้วน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาบอกข่าวดีนะ ตอนนี้หนูหลับไปกันนะคะ กำลังกินลูกอยู่อ่ะนวาเปิดคลิปเร็ว บอกเร็ว บอกเขาเร็ววันนี้เรามีอะไร อ่ะ บอกกล้องก่อนสวัสดี
ยิ้มก่อนยิ้ม
ยิ้ม
ครับก่อนสวัสดี
หน่อย
ยิ้มกันครับไปสวัสดีครับ
ครับ เอแล้วก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บ
ยิ้มทำจุ๊บ ทำท่าน่ารัก
วันนี้วันนี้เรามีเรื่องมาบอกทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม ว่านาวามีอะไร
ลุก
นาวามีน้อง
นวามีน้อง
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหนลูก
น้องนาวาอยู่ไหน
น้องนวาอยู่ไหนคะ
น้องนาวาอยู่ไหน
อ่ะนวาชี้น้องหน่อยลูกน้องอยู่ไหนนะ
อู้ รูปน้องกับรูปน้อง
รูปน้องรูปน้องเบา
โอ้นาวามีน้องแล้วนะคะ
วันนี้เรามีภารกิจไปฝากครรภ์ครั้งแรกกัน
ใช่ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่แบบ เจอน้องครั้งแรกใส่ในคลิปนี้ด้วยเราก็เลยมีภารกิจไปฝากครรภ์กันนะคะวันนี้
อ่า อืม
ก็พาพี่ชายเขาพาน้องไปฝากครรภ์ด้วยนะคะทุกคน
โอเค
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ
สามวิค
สามวีคนะคะ ก็ไปฝากครรภ์
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนติดตามเส้นทางของเด็กคนนี้
ใช่
ไปจนถึงวันคลอดเลยนะครับ
เหมือนเดจาวูอีกแล้วค่ะทุกคน
เดจาวูไปอีกเก้าเดือน
สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะพาคุณแม่ไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล บี เอ็น เอช นะครับ
เป็นไงครับคุณแม่
ง่วง เหมือนเดจาวูอีกแล้วค่ะทุกคน
นะครับ เดจาวูไปอีกเก้าเดือนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปก่อนเลย
อ่ะ ถามพี่หนึ่งบ้างสิว่ารู้สึกยังไง
ดีใจสิ
ดีใจอ่ะ ดีใจ
ดีใจ
เออคนนี้ จ้าเอ๋ไปไหมนะว่าไปไหม ไปเที่ยวไปพาน้องไปฝากครรภ์ไหม
ไปไหมครับ
ไป โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปฝากครรภ์กันครับแล้วก็เป็นที่ไหนกับอาจารย์คนไหนก็ไปดูกันนะครับ
ถึงแล้วไปนวาไปแล้ว
เย่เย่เย่นวาครับไอ้วะน้องวาว บ๊ายบาย
ถึงแล้วนี่ดูคนนั้นคนนั้นคนนั้น
สวัสดีครับ ดีใจดีใจอาจารย์
นวา เดี๋ยววันนี้นวาจะเจอคุณหมอบุญชัยที่คลอดหนูนะลูกนะครับนวาครับ ไปตามป๊าไปเลยไปยิ้มอะไรไปไหน นวาจะไปไหน
เมื่อกี้นะคะก็คือไปชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอเจออาจารย์บุญชัยนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์หมอท่านเดิมที่ผ่าตัดวาว
ที่คลอดนวา
ที่ผ่าตัดคลอดนวานะคะ ก็ใช้บริการยาวๆกันไปเลย <laughs> ว่าอาจารย์แบบใจดีนะคะ ตอนนี้ก็คือรออาจารย์เรียกนะคะ นวามานี่เนาะ มานี่
มาแล้วลูก
เอาเป่ามาไหมเอาเป่ามาไหม ถือไหม ถือไหม อืม เอาถือเป่าไป ไปนู่นแล้ว เอามาคืนเหรอ อืมไปแอบดิ
อ้าปาก
ได้
อันนี้โตยัง
โตกี่ขวบแล้วเนี่ยขวบครึ่งพอดีพอดีเลย
ค่ะคุณหมอ
พูด
พอดีเลย
โอ้
สวัสดีครับยัง
สวัสดีเก่งแล้วยัง
สวัสดีครับยังคะ
สวัสดีครับ
รูปหล่อแล้วนะครับ
หล่อไหม
โอ้โห
เขินเขิน
เขิน
อ่าได้ตามไปเลย
จักรจี
ทำไมใจร้อนอย่างนี้
เดจาวู
นะ ทำไมใจร้อนอย่างนี้
น้องวายอยากมีน้องเนี่ย
เอาใจร้อน
เออ เห็นถุงไข่ไหมเนี่ยกลมๆอ่ะ
อ๋ออันนี้คืออะไรคะ
เออถุงล้างถุงน้ำกลางไข่สงสัยเป็นไข่ใบที่ทำให้มีน้องเลย สี่สามสี่เซน
อ๋อ อ๋อ
เป็นไข่อยู่เหรอคะ
เออแล้วน้องอยู่ไหน อ๋อเห็นเล็กๆเล็กมากเลยนะเนี่ย
เห็นแล้ว มาแล้ว
เนี่ย เห็นเนี่ย
เอาเหรอ
อันนั้นเหรอคะ
ดำๆอืมถุงเล็กๆนิดเดียวดูดิ
โอ้โห
กี่มิลเนี่ย ดูดิ
เยี่ยมเลย
สี่มิล
สี่มิล
สี่มิลเอง
สามวีคจ้า อยู่ในนี้แล้วสามวีค
ตอนนี้นะคะก็แอบมาหนีพี่ชายเขามาฉลองกันสองคน
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
ไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ